สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
องค์เทพเสริมดวง
โอเทพเสริมดวง
วันนี้ก็มาเสนอตอนที่ว่าคนมีองค์เนี่ยควรเข้าใจว่าตัวเองต้องทำหน้าที่ แล้วก็จะละเลยหน้าที่ตัวเองไม่ได้ หน้าที่ในที่นี้ทุกคนจะชอบพูดกับผมว่าทำไมอ่ะจะให้ช่วยคนทำไมไม่บันดาลเงินบันดาลทองบันดาลโภคทรัพย์ทั้งหลายมาให้ ตั้งแต่แรกพูดกับผมแบบเนี้ยทุก
บอกว่าจะช่วยคนก็ต้องมีแบบทำเขาก็น่าจะทำให้เราสบายนิดนึงอ่ะ
ใช่
ก่อนที่จะช่วยคนอ่ะ
ใช่ชอบพูดแบบนี้
แต่ว่า
อืม
คือส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีกิจการส่วนตัวนะที่พูดแบบเนี้ย
อืม
นะเท่าที่เห็นนะคะแล้วก็
อืม
อย่าง ประสบการณ์ที่เคยได้ยินมาอาจารย์ท็อปบอกว่า
อืม อืม
ป้าคนหนึ่ง เช่าห้องอยู่
ตั้งแต่สาวเลย
ตั้งแต่สาวเลยเหรอเขาทำตั้งแต่อายุสาวๆเลยเช่าห้องอยู่แล้วก็เปิดดูดวงไพ่ยิปซีไพ่ยิปซี
30ไง 30 เออ เออ อืม
จน30 ปีขึ้นไปอ่ะคือแบบจนแบบคนมาซื้อบ้านให้เลยอ่ะแบบว่าดูดวงกันจนแบบว่าเขาไปรวยไปร่ำรวยอยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ย
เออ อืม
หมายถึงว่าลูกดวงนะแล้วเขากลับมาสมนาคุณให้แม่หมอ
อืม อืม
เอออันนั้นน่ะ มีห้องเช่าแค่ห้องเดียวอ่ะใจยังสู้อ่ะมี หนังสือมีไพ่ยิปซีใช่ไหม
อืม
แล้วหนังสือนี่อ่านไม่ออกด้วยนะจ้าง
อ่านไม่ออกอ่านไม่ออก
จ้างให้เด็กอ่านหนังสือให้ฟังนะ
อืม
อืม แล้วทำไมคนที่มีกิจการส่วนตัวถึงสู้เขาไม่ได้คะ
นะ ที่สู้ไม่ได้ก็เพราะใจมันฝ่อตั้งแต่แรกแล้วเดี๋ยวละเดี๋ยวบูชาองค์เทพกันเรามานั่งคุยกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมพระพรหมาปฏิภาหายะทุติยัมปีพระพรหมาปฏิภาหายะตาติยัมปีพระพรหมาปฏิภาหายะอิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปทวีคงคามอพรหมหาเทวาคมามิหังพรหมาจิตตังปิยังมะมะนาชาริตินามาพาธานามาอาอุเมกามะปิโย
นามาพาทานามาอาอุเมกาโม ปิโย เทวมนุสานังปิโยพรหมา
เทวมนุสสานังปิโย พระมานมุตตมัง
มุตตมัง ปิโยนาคาสุปันนานังปินินทริยัง
ปิโยนาคาสุปันนานังปินินทาริยังนามามิหัง
นามามิหัง
โอมนะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ ตติยามปีนะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ ตติยามปีนะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ โอมสีคเนสายนามหังโอมสีคเนสายนามหังโอมสีคเนสาย
โอมศรีคเนสายนามหา
นาม หั ง เมื่อวานผมเจอคนหนึ่งเขามาถามผมว่าเมื่อไหร่จะรวยสักทีทำไมเทพเจ้าไม่บันดาลให้ร่ำให้รวยเขาเคยรับขันมาอย่างงู้นอย่างงี้อย่างงั้นผมก็ถามว่าคุณเคยให้อะไรกับใครมั่งหรือเปล่าแม้กระทั่งผมมานั่งทำไลฟ์สดอยู่ตรงเนี้ยผมก็ให้ความรู้กับคนที่มีองค์มีเทพทั้งหลายเพื่อที่จะไปพัฒนาตัวเอง หลายๆคนผมลองใจมาหลายทีก็ไม่ผ่านก็มีอยู่เยอะถามว่าลองใจยังไงด้วยวิธีไหนผมก็หยิบไพ่ยิปซีส่งให้เขาดูถ้าคนที่ฉลาดเขาก็จะเอาเก็บไว้แต่ถ้าคนที่ไม่ฉลาดเขาก็คืนผมมาเพราะว่าเขาไม่รู้วิธีที่จะไปสร้างชื่อสร้างเสียงก็คือพูดง่ายๆเอาตรงๆว่าไม่ขี้เกียจเรียนขี้เกียจฝึก นะแล้วก็ไม่รู้วิธีจะไปช่วยคนแล้วก็มาถามผมว่าจะทำยังไงจะเอาไปเอาพรสวรรค์ของเทพมาใช้พรสวรรค์
พอบอกไปเขาก็อ้างว่า
อืม อืม
เนี่ยตัวเองไม่เท่าไหร่อ่ะไม่ค่อยรักตัวเองไม่ค่อยทำอะไรให้ตัวเองเท่าไหร่
อืม
เอาแต่ทำให้คนอื่น
อืม
เอาแต่ห่วงสามีเอาแต่ห่วงลูกอีกสาม
อืม
ลูกคุณ สามีคุณ
อืม
นะคะ แล้วตัวเอง นะ หมดคำพูดอาจารย์น้องว่าไง
อาจารย์ทอมก็พูดแค่เพียงว่า คุณไม่ตามคุณไม่ได้ช่วยใครมาตั้งแต่แรกคุณจะไปให้เทพเจ้าช่วยคุณได้ยังไงการที่เราจะไปเอาพรสวรรค์ลงมาได้มันต้องมีหนึ่งพรแสวงสองความมานะบากบั่นสามการทดสอบไม่งั้นน่ะทุกคนก็ได้สิทธิ์นี้โดยที่ว่าไม่ต้องทำอะไรเลยสิเพราะสิทธิ์เนี้ยมันต้องมาผมถามว่าคุณต้องเข้าโรงเรียนไหมตอนเด็กๆอ่ะคุณเอาความรู้ตัวในโรงเรียนนั้นมาทำอะไรต้องถามคำนี้แล้วคุณเอามาเนี่ย ถ้าคุณไม่เข้าไม่จำเป็นต้องเข้าโรงเรียนไม่จำเป็นต้องฝึกฝนตัวเองเงี้ยแล้วคุณจะไปเข้าโรงเรียนทำไมตั้งแต่เด็กๆอันนี้เรื่องความจริงเลยนะ
ไม่ใช่แล้วคุณโตขึ้นคุณจะมีงานทำแน่คุณจะเอาปัญญาที่ไหนไปหาเงินน่ะหาเงินน่ะ
เออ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 
ใช่ไหมจ๊ะ
อืมอืมอืม
ก็ ต้องเรียนหนังสือก่อนถึงจะได้ทำงานหาเงินได้ใช่ไหม
ใช่
นี่เหมือนกันจะเป็นหมอดูอ่ะหรือจะเป็นคนที่มาช่วยคนน่ะก็ต้องมีความรู้เฉพาะทางที่ต้องเอามาช่วยคน
อืม ใช่
ก็ถึงจะเอามาช่วยคนได้
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเอาแต่บอกว่าต้องทำงานหาเงินส่งลูกเรียน
เออ
อ้าวแล้วคุณจะมาบอกเราทำไมว่าคุณอยากจะเป็นคนมีองค์หรือว่า
อืมอืม
คุณจะแบบอยากจะมีแบบช่วยคน
อืม มันถามว่าจะช่วยคนได้หนึ่งคุณต้องมีความสามารถก่อนสองคุณไม่มีอาวุธอ่ะคุณลงสนามรบคุณไม่มีอาวุธคุณจะไปช่วยคนโดยที่ว่า คุณบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเงินไปแจกนะมนุษย์อ่ะถมคำว่าทะเลใช่ป่ะยังมีฝั่งใช่ไหมแต่มนุษย์อ่ะไม่มีคำว่าพอคุณต้องเข้าใจคำนี้ขนาดรวยเป็นหมื่นล้านแสนล้านยังมีคำว่าพอไหมไม่มีถามว่ามนุษย์รวยเป็น10 ล้านมีคำว่าพอไหมไม่มีไม่มีเพราะอะไร
ที่วันนั้นที่เมื่อวานอาจารย์ทับบอกเขาว่าอะไรอ่ะเขา
อืม
อะไรนะ
อืม
ที่เคยมีอ่ะคนมีกิจการเท่าไหร่อะไรยังไงอ่ะ
มีขายล้อแม็กล้อยางอ่ะมาหาเราอ่ะมี3 ล้านอ่ะคือมีร้านขาย
สามกิจการ
มี3กิจการก็ยังไม่พอนะ
ยังบอกว่ายังไม่รวย
ผม ยังไม่รวยนะยังไม่รวย ผมบอกเลยไอ้คำว่ารวยมันไม่มีในโลกหรอกมันไม่มีคือมัน
อืม
ทุกสิ่งอ่ะใจคนยังถมทะเลไม่สมมุติอ่ะสมมุติขึ้นมาเลยนะเอาตรงๆเลยนะใจคนเนี่ยมันไม่มีคำว่าเต็มเมื่อไม่มีคำว่าเต็มเสร็จแล้วคุณจะเอาคำว่ารวยมาจากตรงไหนมันอยู่ที่ว่าคุณพอใจสิ่งใดที่คุณมีแล้วคุณอ่ะเอาสิ่งนั้นมาใช้ได้ไหมใช้ได้จริงหรือเปล่าแล้วคุณช่วยคนไหม คุณจะให้เทพพยดาเนี่ยมาบันดาลเสกสรรปั้นแต่งทุกสรรพสิ่งในโลกนี้ ขึ้นมาโดยที่ว่าคุณไม่ได้แบบว่าออกแรงอะไรเลยมันเป็นไปไม่ได้หรอกคุณต้องออกแรงมั่งโลกนี้เพราะอะไรรู้ไหมกว่าผมพูดเลยนะกว่าผมจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยผมออกแรงมาสารพัดอย่างอาจารย์โอก็ออกแรงมาสารพัด
ออกแรงทั้งหยาดเหงื่อแรงแรงกายแรงใจ
เดินทาง นะ เดินทางไปเรียนเดินทางไปเรียน
นี่ เคยผ่านบททดสอบถึงขั้นที่ว่าอยากจะเลิกเป็นหมอดูด้วยซ้ำนะ
อืม อืมอืม
แล้วสุดท้ายเราก็ทิ้งไม่ได้อ่ะ
อ่า ถามว่าเพราะอะไรเพราะคุณยังไม่ได้เริ่มเดินเลยยังไม่เริ่มนับหนึ่งเลยคุณจะรีบท้อ
คือมาด้วยใจรักจริง
ใช่พอยังไม่ทัน นับหนึ่งเนี่ย คุณก็จะถอยกันหมดแล้วพอถอยคืออะไรรู้ไหมคืออะไรก็ไม่เอาบางคนเนี่ยมาถึงโทรมาถามผมเลยบอกมีเคล็ดลับไหมทำให้คนน่ะยอมรับเราผมพูดเลยนะ การที่ผมมานั่งพูดตรงเนี้ยมันไม่ได้ประกันหรอกว่าผมจะมีเงินหรือร่ำรวยแต่ว่ามันจะได้อย่างหนึ่งขึ้นมาได้ใจของคนมีองค์เอาพูดตรงๆนะได้ใจหนึ่งคืออะไรรู้ไหม ที่ได้ใจก็คือได้ใจที่ว่ามีความจริงใจแล้วมาเล่าให้ผู้คนฟังมาคอยจี้คอยบอกคอยกล่าวหลายๆคนเนี่ยนั่งดูคลิปของผมดูบางคนดู3 วันบางคนดูครึ่งปีบางคนดูปีนึง บางคนดูอยู่2 ปีบางคนดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกก็ไม่เข้าใจก็มีอยู่เยอะแยะถามว่าเพราะอะไรเพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยมันมีทั้งโง่และฉลาดมันเขาเรียกดอกบัวสี่เหล่าดอกบัวเหล่าที่เข้าใจก็คือเข้าใจง่ายนะเข้าใจพูดแล้วเข้าใจ get เลย get เลยนะเพราะฉะนั้นมนุษย์เราเนี่ยมันเหมือนดอกบัวสี่เหล่ามันมีทั้งแบบว่าอยู่ใต้โคลนตมแล้วขึ้นมาจากโคลนตมแล้วขึ้นมากำลังจะผลิบานและผลิบานในที่นี้ก็คือสติปัญญาเนี่ยไม่เท่ากันเวลาที่ผมมานั่งพูดตรงนี้ปากเปียกปากแฉะเนี่ยผมพยายามอธิบายให้ฟังว่า ถ้าคุณไม่หาพรแสวงซึ่งคุณมีพรสวรรค์อยู่แล้วพรสวรรค์คือคุณมีองค์คุณเชื่อในสิ่งที่คุณเป็นคุณเชื่อเสร็จแล้วแต่ถ้าคุณไม่ทำไม่ช่วยยังเก็บพรเหล่านั้นโดยที่คุณไม่ได้ศึกษาและไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้ตามหาตัวเองไม่ได้หาความรู้และไม่เข้าใจไว้ในหน้าที่ว่าเราต้องช่วยคนมาอยู่แล้วตั้งแต่แรกนะบางทีเนี่ยผมบอกเลยนะการช่วยคนนะบางทีเนี่ยโดนเขายืมเงินไปเจ็บใจก็มีเยอะแยะนะถามว่าโดนเขาดูถูกโดนเขาด่าโดนเขาว่าเฮ้ยมึงทำมึงสอนให้คนงมงายเอาพูดตรงๆเลยผมโดนอย่างนี้บ่อย แต่ถามว่าไอ้คนเหล่านั้นนะผมก็เข้าไปดูเขานะตาม YouTube นะ YouTube เขาก็ว่างเปล่าไม่ทำอะไรเพราะอะไรเพราะจิตใจเขายังแคบไง
เขามีไว้เพื่อเอามาด่าโดยเฉพาะ
ใช่ ใช่
เอามาเป็นเกรนคีย์บอร์ดเอามาด่าคนอื่นทำอะไรไม่สร้างสรรค์
อืม ใช่
คนอื่นเขาสร้างสรรค์แต่ไอ้พวกนี้ชอบทำลาย
ใช่
ทำลายกำลังใจทำลายความรู้สึก
เออ
ทำลายความรู้สึกดีๆที่คนเขากำลังมีพลังที่จะต่อสู้ให้ชีวิต
ใช่
เจริญก้าวหน้าทั้งคนอื่นทั้งตัวเองอ่ะแต่ว่าตัวเองอ่ะกลับต้องมาทำลายความอะไรพวกสิ่งดีๆทั้งหลายที่เขาทำอ่ะ
ถ้า อืม เออ
คือเห็นคนอื่นดีไม่ได้จะต้องไปทำลายอ่ะ
คือสร้างไม่เป็นด่าเป็นอย่างเดียวผมพูดเลยนะในชีวิตผมเนี่ยโดนด่ามาทั้งหมดน่ะน่าจะเป็น หมื่นหมื่นล้านล้านครั้งแม้กระทั่ง โดนคนหาว่าแบบเราไปด่าว่าเขาทั้งที่เราไม่ได้ทำก็มีเยอะแยะอ่ะพูดตรงๆนะแต่สิ่งที่ผมทำอ่ะผมรู้ว่าผมเข้าใจอย่างหนึ่งว่าคนเราเนี่ยผมบอกเลยนะ
อืม
เราต้องรู้หน้าที่ตัวเองว่าหน้าที่ตัวเองของเราเนี่ยถ้าเรามีองค์มีเทพเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเราจัดสรรปั้นแต่งนะบางคนเนี่ยเป็นครูบาอาจารย์บางคนเนี่ยเป็นพ่อค้าแม่ค้าบางคนเนี่ยนั่งขายของผมเห็นเลยนะแบบนั่งขายกระทะอยู่ข้างหลังอ่ะแต่มานั่งดูดวงคนผมก็เจอนะร่างทรงเป็นร่างทรงแม่อุมาอย่างเงี้ยบางทีเนี่ยขายดอกไม้ปรากฏว่าพอขายดอกไม้อะไรเสร็จกลางคืนมานั่งทำไลฟ์
พวงมาลัย
กลางคืนมานั่งทำไลฟ์สดเนี่ย
ร้อยพวงมาลัยขายทำแบบขายหวยขายลอตเตอรี่
เออ เออ
แล้วก็อะไรนะดูเลขเบอร์โทรอย่างเงี้ย
เออก็
เออดูหลายศาสตร์ด้วยนะเก่งนี่
อืมอืม อืมอืมอืมก็นั่นแหละถามว่าชีวิตคนเนี่ยถามว่ามันจะเป็นอย่างที่เขาอยากให้เป็นกันได้ไหมมันเป็นไม่ได้หรอกแต่ว่าเราสร้างของเราเราเป็นของเราเราทำในสิ่งที่เราทำเป็นก็พอถามว่าหน้าที่ของคนมีองค์หรือคนที่แบบมีองค์เทพมีญาณบารมีทั้งหลายเนี่ย ถ้าคุณไม่ได้ช่วยคนแล้วผมก็บอกว่าแล้วใครจะรู้จักคุณ เมื่อวานที่ผมนั่งพูดนะแล้วใครจะรู้จักไม่มีใครรู้จักหรอกมันถ้ามาทำแบบผมเนี่ยทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถามว่าทำทำไม เพราะว่ามีคนมีองค์หลายคนที่มีกำลังใจไม่เต็มในที่นี้ก็หมายถึงว่า เกิดมาแล้วมีองค์แล้วนะเข้าใจว่าตัวเองมีองค์แต่สร้างบารมีไม่เป็นไม่รู้จะไปสร้างบารมียังไงยังไม่เข้าใจวิธี
เฮ้ย บางคนถึงขนาดว่าสวดมนต์เยอะปฏิบัติเยอะจนได้รับอะไรบางอย่างที่มันเหมือนสื่อสารได้
เออ
แล้วเกิดกลัวขึ้นมาก็เลยทิ้งไม่หมดเลย
ไม่มีประโยชน์อะไรเลย
โอ้ ยตายแล้วเสียดายจังเลยนะเนี่ย
นะผมปฏิบัติเยอะแต่ผมไม่เคยทิ้งถามว่าไม่เคยทิ้งเพราะอะไรเพราะผมเชื่อสิ่งหนึ่ง สิ่งที่ผมทำเนี่ยมัน
เอออาจารย์ท็อปมีนะคนสวดมนต์เยอะๆอ่ะ
อืม อืม
แล้วมาเป็นหมอดูอ่ะแล้วบ้าบอไปก็มีนะ
อืม เออปล่อยเขาเนี่ย
เพราะอะไรอ่ะ
มันคือมันเป็นกรรมของเขาอะเขาคือบุญเขายัง
อาจจะหนึ่ง ล้างครู หรือเปล่า
มีหมดมันมีทุกรูปแบบเขาเรียกว่ามันมนุษย์เราเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยมีหน้าที่รับเศษกรรมเก่าๆเขาเรียกกรรมอกุศลเก่าๆในชาติก่อนหน้าๆทั้งหมดก็คือว่าบางทีเราไปทำให้เขาบ้าสุดท้ายแล้วอ่ะถึงวันเวลาเราต้องชดใช้มันก็ต้องมา
มีส่วนมีส่วน อืมอืม
บางทีเนี่ยผมพูดเลยนะโรคมะเร็งโรคอะไรต่างๆเนี่ยมันเกิดจากกรรมทั้งนั้นถ้าเราสามารถควบคุมมันได้ควบคุมในที่นี้คือบังคับจิตใจตัวเองให้ตัวเองเนี่ย ไม่ลุ่มหลงเกินไปภาวนาตลอดเวลาแล้วก็บังคับให้ตัวเองเนี่ยแบบอยู่ในกฎเกณฑ์น่ะมันก็จะทำให้เราเนี่ยกรรมทั้งหลายเนี่ยมันเบาลงเองนะในการสวดมนต์ภาวนาอธิษฐานจิตแผ่เมตตาแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำอะไรเลยนะมันก็เหมือนกับเราอยู่ใต้กฎแห่งกรรมเพราะเราอยู่ใต้กฎแห่งกรรมเสร็จเราไม่สามารถที่จะลดหรือว่าทอนอำนาจของกรรมลงไปได้อำนาจกรรมเนี่ยไม่มีใครไปลบล้างได้แต่สามารถทำให้ทุเลาเบาบางได้โดยการภาวนานะถามว่า หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยหลายคนเนี่ยมีองค์เนี่ยบอกว่าเอ้ยคนมีองค์ผมเคยได้มีครั้งหนึ่งผมไปนั่งอยู่หน้า World Trade นะเซ็นทรัลเวิลด์นะ เขาบอกว่าคนมีองค์มันก็แค่มนุษย์ธรรมดาใช่มนุษย์ธรรมดาใช่ถูกต้องแต่ว่าคุณอย่าลืมเดี๋ยวว่ามนุษย์ธรรมดาเนี่ยได้รับสิทธิพิเศษแล้วนะบางคนมีญาณบารมีพระแม่อุมาบางคนมีญาณบารมีพระศิวะบางคนมีญาณบารมีพระนารายณ์นะบางคนมีญาณบารมีปู่ฤาษีทั้งหลายเหล่านี้ถามว่าญาณบารมีเหล่านี้เขาแผ่ลงมาในตัวเราเนี่ยเพื่อมาช่วยคนทั้งล่างไม่ใช่ว่าตัวเราเนี่ย ไม่ตัวเราเนี่ยเป็นเหมือนกับกายสังขารเป็นร่างกายหยาบนะถามว่าเพราะอะไรเพราะเราเคยเป็นลูกหลานมาก่อนแต่ถามว่าเราจะทิ้งหน้าที่ตรงนี้ไปนะแล้วไอ้นี่ไม่ได้ถามว่าผมอะถ้าผมทำงานนะไปทำงานนะตอนนี้รับราชการนะไปอยู่งั้นนะป่านนี้ผมก็ได้เงินเดือนอยู่นะได้เงินเดือนอยู่ 20,000 กว่าบาทแล้วมั้งป่านนี้แต่ว่าถามความรู้สึกว่า ผมจะทิ้งคนมีองค์ได้ไหมผมทิ้งไม่ได้ถามว่าทิ้งไหมทิ้งไม่ได้เพราะว่ามีอยู่สิ่งหนึ่งคืนหนึ่งผมนอนหลับไปแล้วผมฝันว่าลูกเอ้ย ลูกรอพวกเขานะอย่าทิ้งพวกเขา พวกเขาอะ ลำบากลำบากนี่คือพวกเขาเนี่ยใจยังบอดบอดนี่ก็หมายถึงว่ายังไม่มีกำลังใจที่จะต่อสู้เขากำลังรอฟังลูก นะผมก็บอกว่าแล้วผมจะ
เมื่อไหร่เนี่ย
นานแล้วตั้งแต่ตอนเด็กแล้วแต่ผมแล้วบอกแล้วผมจะไปทำยังไงผมมนุษย์ธรรมดาพูดอย่างนี้กับแกจนสุดท้ายมาถึงวันเนี้ยวันที่ทำคลิปเนี่ย ผมก็มานั่งคิดสิ่งเหล่านี้ว่าเฮ้ย ท่านพูดว่าอย่าทิ้งพวกเขาเราก็นั่งคิดเอ๊ะ เรามันสำคัญขนาดนั้นเหรอผมคิดในใจตอนนั้นนะ ถามว่าสำคัญสิเพราะว่าทุกวันนี้คนก็ตามดูเราอยู่ <laughs> เอาจริงไหมแล้วก็โทรมาหาด้วยโทรมาขอตรวจองค์ตรวจเทพโทรมาขออาจารย์ขอรับขันครูอะไรเงี้ยหรือโทรมาบอกว่าผมเนี่ยเข้าๆออกๆโผล่ๆนะร่างทรงฤาษีต่างๆกับโผล่ๆในวงการแล้วก็หายไปหายไปเสร็จแล้วกลับมานะเขาก็ไม่มีครูไม่มีบาอาจารย์หรือบางคนเนี่ยยังแบบว่าเขาเรียกว่าหัวยังตึงอยู่หูยังตึงอยู่หูตึงนี่ก็หมายถึงว่ารู้ตัวเองทำแต่ก็นิ่งทิ้งหน้าที่ไปเฉยๆไปทำงานอยู่โรงงานมั่งบางทีก็ไปทำงานตามห้างมั่งบางทีก็ไปเป็นครูบาอาจารย์มั่งบางทีก็เป็นด็อกเตอร์เป็นอะไรมั่งมีความรู้มั่งไปเรื่อยนะ
อืม อืม อืม
แต่ถามว่า เขาบอกว่าทำไม เขาบอกว่าเขาค้าขายนะเขาถามว่าทำไมไม่เสกสรรปั้นแต่งให้หนูร่ำรวยเลยบอกว่า ความรวยอ่ะ
ทำไมเขาขอกันจังเลยแล้วเขาไม่คิดจะให้กันเลย
มัน ได้มาถามว่า ถ้าได้มาแล้วเนี่ย ทุกคนก็ชอบคิดเฮ้ยกูทำมานะเว้ยนะชอบคิดแบบเนี้ยกูทำมานะเว้ยบางทีแกให้มาเนี่ยแล้วเราไม่รู้เนี่ยเราไปคิดว่าเรากูทำเองอะไรเงี้ยไม่ใช่นะขอให้คิดอย่างหนึ่ง เราอ่ะ ต้องช่วยคนอย่าทิ้งหน้าที่ของตัวเองในที่นี้ที่ผมพูดตรงนี้เพราะอะไรรู้ไหม ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเขาบอกแล้วผมจะแล้วหนูจะไปช่วยคนยังไงผมจะไปช่วยคนยังไงผมก็หยิบไพ่ยิปซีใส่มือเขาแล้วเขาก็จะพูดขึ้นว่า
หยิบไพ่เทพมั่งล่ะ ไพ่อะไรอีกอะ
ไพ่แล้วแต่ก็ไพ่เทพไพ่อะไรนะส่งให้เขาดูไพ่มหาเทพอะไรอย่างเงี้ยถามว่าหยิบให้เขาดูเพื่ออะไรผมใบ้ให้เขาดูว่า
เยอะแยะ
คนเราเนี่ย ถ้าเราไม่นับหนึ่งแล้วเราจะมีวันนี้เหรอหรือเราจะมีวันหน้าหรือพรุ่งนี้หรืออนาคตเหรอถ้าเราไม่นับอะไรเลยนะไม่เดินเลย
รายการที่ทำเนี่ยก็มีตั้งแต่ดูดวง ดูดวงเราก็ทำให้เห็นแล้วเนี่ยว่าเราดูได้จริง ตำราก็ไม่ต้องเปิดไพ่มาปุ๊บตอบได้เลย จะทำให้เหมือนอาจารย์นะทำได้ยังไงก็มาเนี่ย
ต้องเรียนต้องศึกษา
ก็มาดูรายการเนี่ยคนมีองค์เนี่ย
อืม อืมอืม
ก็จะได้รู้ว่าที่อาจารย์ทำเนี่ยอาจารย์ทำเพราะอะไร
อืมอืม
อาจารย์โอ้ก็ไม่อะไรหรอกคืออาจารย์ท็อปทำอะไรก็ทำด้วยอ่ะ
อืมอืม
อยากช่วยอ่ะ
อืมแต่ถามว่าอาจารย์โอ้เนี่ยอาจารย์กับอาจารย์ท็อปเนี่ยทำมาเนี่ยเพราะอะไร
อืม อาจารย์ท็อปอ่ะอะไรรู้ป่ะ
อืม อืม
บอกนิดนึงนะบางทีอ่ะ
อืม
อาจารย์ท็อปพูดเยอะกว่าก็จริงแต่ว่าคนที่นั่งนานก็คืออาจารย์โอ้
อืม
ที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยกว่าจะอัพโหลดคลิปเสร็จกว่าจะได้ขึ้นห้องนอน
อืมอืม
พักผ่อนน่ะ
อืม
แล้วก็ต้องกินยานะ
อืม ถาม
ป่วย
ความรู้สึกว่าเรา
กินยาเช้าเช้าหลังอาหาร10 เม็ดเย็นหลังอาหาร10 เม็ดทุกวัน
อืม
แล้วป่วยแล้วต้องอัพโหลดยูทูบทุกวัน
เออ
แล้วทำทุ่มเททำเนี่ย บางคนอยู่สบายๆโรคภัยไม่มี
อืม
แล้วก็ทำอะไรอ่ะทำอะไรชีวิตอ่ะทำอะไรบ้างอ่ะ
ก็ถามว่ามัน ถาม ถามว่ามันลำบากแต่หลายคนก็บอกว่าทำไมไม่เสกสรรเงินเป็นสิบสิบล้านล้านล้านให้ฉันก็บอกว่าแล้วเธอ ได้มองลงมาที่คน
<sighs> เอาจริงๆนะเมื่อวานเมื่อคำพูดเนี้ยที่อาจารย์เขาบอกเมื่อกี้พอโอ้เจอคนเมื่อวานโอ้รู้เลยว่ามันเป็นยังไงอ่ะเจอแล้วแบบนี้อ๋อ
อืม ดื้อไง ดื้อ
อ๋อเป็นแบบนี้เองเหรอ
อืมอืม
โอ้แต่เขาก็มีเหตุผลของเขานะอาจารย์ท็อป
เออเขามีชีวิตครอบครัวไง
มีลูกมีผัวลูกสามแต่บอกว่าไพ่เนี่ยไพ่เทพเนี่ยบอกราคาไปโอ้โห
เออ อืม
แต่พอเราฟังค่าเทอมลูกเขาสามคน
เออ
เราก็โอ้โห
อืม
หลักแสนกับหลักแบบ
เนอะไม่กี่บาทกี่สตางค์หรอกคือเขา
โอ้โห
ถ้าเขาใส่ใจจริงอ่ะเขาจะรู้เลยว่ามันไม่มีอะไรหรอกในโลกนี้ที่มันลำบากลำบนขนาดนั้นเพียงแต่ว่าตัวเราอ่ะพอใจจะทำหรือเปล่าเท่านั้นเองถ้าตัวเราพอใจทำเนี่ยมันก็ง่ายเอาแล้วนะครับนะเดี๋ยวจะไปแล้วนะก็อธิบายให้ฟังเฉยๆว่าอย่าลืมถ้าเราเป็นคนมีองค์เนี่ย หนึ่งสุจิปุริหัวใจนักปราชญ์ ตัวเองอ่ะต้องเป็นผู้ที่ศึกษาเพื่อเอาความรู้และพรสวรรค์เขาบอกพรสวรรค์อย่างเดียวไม่พอพรแสวงและความสามารถที่เกิดขึ้นด้วยการฝึกฝนจะสำคัญและช่วยตัวเราอยู่รอดปลอดภัยติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่
อืม
Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบพระคุณมากค่ะ สนใจบูชาเครื่องรางของขลังเทวรูปเทพพรหมเทวดา วัตถุมงคลนะคะติดต่อได้ในข้อความค่ะ
อ่ะตามนี้ครับนะแล้วผมครับตามนี้ครับ เอาแล้วนะครับนะสำหรับรายการของเราในรอบนี้ก็ อธิบายสิ่งที่เหนื่อยใจที่สุดและสิ่งที่ทำมาตลอด
ใช่สิ่งที่ไม่เคยบอกใครเลยว่ากินยาเช้า10 เม็ดเย็น10 เม็ดเนี่ยไม่เคยบอกใครเลย
มันเหนื่อยจริงๆนะครับนะมันเหนื่อยนี่ไม่ใช่อะไรเหนื่อยใจกับพวกแบบเขาเข้ามาคุยกับเราแต่ว่า พรสวรรค์กับพรแสวงต้องไปด้วยกันตัวเราต้องรู้หน้าที่ถ้าเรารู้หน้าที่เราทำได้ครับนะแต่ถ้าเราไม่รู้หน้าที่เราไม่เข้าใจเราก้มหน้าก้มตาอยู่ทางโลกมากเกินไปสุดท้าย มันชีวิตมันก็เหมือนกับน้ำครับไปแล้วกลับไม่ได้ไม่สามารถช่วยอะไรได้หรือทำอะไรให้ใครได้
ใช่ที่เขาบอกว่าอะไรที่ไม่ไหลกลับคืนไงสายน้ำเวลา
นะ
และ
ชีวิต
อืม
ไปหมดครับไปแล้วครับสวัสดีครับ